ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวตั้งใจฟังผมพูดนะครับ ที่พูดแบบกัดฟันอย่างนี้เพราะว่าไปทำฟันมานะครับ แล้วก็หมอห้ามพูดนะครับ ก็เสียงเป็นแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ครับมีหัวแร้งนะครับ เข้ามาใหม่2ตัว นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของล็อตเก่าแล้วนะครับ แล้วก็มีงานส่งกล้องนะ ขอ present เรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับในตัวขากล้องนะครับ ขากล้องแบบนี้ มันสามารถใส่แล้วมันโยกปัดไปมาได้อย่างนี้นะครับ เสาก็สูงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ ใส่แล้วก็เวลาใช้งานอยู่ ก็โยกปัดในอย่างนี้ได้นะครับ สะดวกต่อการใช้งานครับ คอยาวนะครับ คอยาว นะครับ คอยาวแล้วก็เสาปรับได้สูงด้วยนะครับ เสาตรงนี้ระยะอยู่ที่30 เซนนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้ชุดละ 1,900 บาทนะครับ ตอนนี้ เหลืออยู่ประมาณ 18 ชุดเท่านั้นนะครับ ของใกล้หมดละเหลือ 18 ชุดเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตลงนะ ขออนุญาตลง นะครับ เดี๋ยวก็แพ็คส่งนะครับ ชุดนี้ ต่อไปนะครับมา present นะครับ ขอกล้องแคบมาใกล้นิดนึง กล้องแคบมาใกล้นิดนึง ตัวนี้นะครับเป็น weller นะครับ weller นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ นี่ ดูด้านใต้นะครับ ดูด้านใต้ตรงนี้160 วัตต์นะครับ ตัวนี้ WD1M นะครับ เยอรมันแท้นะครับ ตัวนี้ นะครับเยอรมันแท้ แล้วก็มากับแท่นวาง weller นะครับ ซึ่งเป็นของใหม่นะครับแท่นวางของใหม่เลย ของใหม่ยังไงของใหม่แกะกล่องนะ แกะกล่องเลยของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ในชุดนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นแท่นวางของใหม่นะนี่ได้มาอย่างนี้ นะครับ มาก็ค่อยกรอบนี้ นะครับ พูดถึงเรื่องราคานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นมือสองแต่สภาพใหม่เลยนะครับ สภาพดีมาก สภาพสวยมาก ก็ ราคานะครับอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ นี่ สายอะไรก็ใหม่นะครับ สวยท่านวางไว้แบบสวยเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ weller นะครับ ตัวนี้เป็นW81 ครับ W81 เยอรมนีนะ เยอรมัน นะครับ นี่ตัวนี้นะครับก็แถมให้ พร้อมแท่นใหม่เช่นกันนะครับ พร้อมแท่นวางเช่นกัน ตัวนี้กำลังอยู่ที่95วัตต์นะครับ95วัตต์นี่ ตัวนี้95วัตต์ ชุดอย่างนี้นะครับ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาท แล้วขยับมาอีกนิดนึงนะครับรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกัน แต่ว่า สภาพเขาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่านะครับ ตัวนี้ สวยกริบเลยนะครับของรุ่นใหม่สวยกริบเลยตัวนี้อาจจะมีร่องรอยนิดนึง แต่ว่าเวลาเราเอาวางโต๊ะนะครับอย่างนี้มันก็สวยอยู่เห็นไหมครับสวยไหมสวยนะครับสวย แล้วมากับแท่นวางอย่างนี้นะครับมากับแท่นวางอย่างนี้ นี่ นะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดทดลองเทียบให้ดูนะครับ การทำงานก็เหมือนกันนะครับดีเหมือนกันเลย นะ แต่ว่าต่างกันที่ฟังก์ชันนิดหน่อยนะครับ นี่ฟังก์ชันต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าตัวเนี้ย เปิดมาจะมีล็อกอุณหภูมินะครับล็อกอุณหภูมิ3อุณหภูมิอย่างนี้ เอาเท่าไหร่อ่ะ300 320เลื่อนขึ้นไปก็ได้นะครับ ปรับความร้อนได้ถึง450องศา นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ ปรับความร้อนได้สูงเหมือนกันเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดู ขยับมาทางนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นฮิตที่ผมแนะนำสำหรับร้านผมนะ เท่าที่ผมลองเทสดูเนี่ยตัวนี้ทำความร้อนได้ไวที่สุด ทำความร้อนได้ไวที่สุดทำความร้อนได้ดีนะครับ ไส้เปลี่ยนง่ายนะครับ ผู้ช่วยถือเนี่ยครับไส้เปลี่ยนง่าย จากที่ weller อย่างเงี้ยเวลาเราเปลี่ยนไฟนะครับ ก็ต้องหมุนอย่างนี้นะครับแล้วก็ถอดออกอย่างนี้ ใส่ไฟอย่างนี้นะครับ ไฟเขาเป็นอย่างนี้นะ weller นะครับ ใส่ตัวสำหรับตัวนี้ นะครับ เวลาเปลี่ยนไฟเขาเนี่ยดึงออกอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาใส่มาอย่างนี้ กดลงไปแค่นี้นะครับแค่นี้เอง นะครับ สำหรับชุดนี้ ชุดละ 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ 1,200 บาทแถมเลย นี่แถมตามนี้เลยนะครับ ปลายเนี่ยแถมให้5อัน ปลายแถมให้5อันนะครับ นี่แถมให้5อันแล้วก็มีอันเนี้ยจะใส่อยู่ตรงนี้ ใส่เพื่ออะไรเวลามันร้อนมันมีตะกั่วตรงนี้แตะอย่างเงี้ยอันนี้ก็ฟองน้ำปาดหัวแร้งอย่างนี้ ตัวนี้ถ้าเกิดมันร้อนอยู่แล้วก็ดึงอย่างนี้ยกออกอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้ เอาตัวใหม่เสียบเข้าไป แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดลองให้ดูกันนะครับทดลองให้ดูกัน สำหรับท่านใดนะครับที่มองหาสาย weller พวกนี้นะ พวกนี้คือสายของ weller นะครับก็หน้าตาแบบนี้เลย หน้าตาแบบนี้เลยของใหม่นะครับของใหม่ หรือว่า นะครับใครต้องการชุดที่ประกอบก็มีนะครับนี่ ดูนะครับเยอรมันนะครับ นี่ ชุดประกอบคืออย่างนี้ มีสายมีปลอกมาให้นะครับแล้วก็ด้านในมีไส้ให้ แบบนี้นะครับแบบนี้ มีหลากหลายให้เลือกนะครับใครต้องการสิ่งใดก็ บอกมาได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการ ทำความร้อนให้ดูนะครับ ก็ ลูกค้าลองจับเวลาดูเองนะครับว่าตัวไหนทำความร้อนได้ดีสุดไวสุดแต่ถ้าให้ผมลองนะตัวนั้นไวสุดแต่พวกนี้ ความไวไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ต่างกันแค่นิดหน่อยเรื่องความไวนะครับมาดูตัวนี้ครับ เปิดพร้อมกันนะครับทำความร้อนได้ไวเหมือนกัน นี้นะครับอันนี้ไป420เท่ากัน ดูนะครับจับเวลาดูเองเลย ว่าตัวไหนจะถึง420ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะร้อนไวขึ้นนะครับ แต่พอร้อนถึงแล้วเนี่ย การทำความร้อนเขาเนี่ยก็อยู่เท่าๆกันเลยนะครับนี่ ดู ครับ นี่แท่นใหม่นะก็ผมยังได้เสียบลงไป ถ้าเราจะเอาก็ไปเสียบลึกๆลงไปอย่างนี้นะครับมันก็จะแน่นเลยนะครับ แล้วก็นี่420เหมือนกันละ นะครับ420เหมือนกัน ตัวนี้กำลังวัตต์เยอะกว่าแล้วก็ มีให้เล่นอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวเนี้ยเวลาเราจะ ใช้ความร้อนให้เท่าไหร่นะครับเราก็ต้องอาจจะปรับขึ้นลงอย่างนี้ ปรับเอาแต่อย่างนี้สมมติว่า400เราต้องการ300กดทีเดียวเลย ปรับ มาให้300เลย อุณหภูมิก็จะลดลง แต่ตัวนี้ถ้าจะเอาให้300ก็กดอย่างนี้ ก็กดได้ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยาก นี่ แป๊บเดียวก็เสร็จละส่วนมาดูตัวนี้นะครับมาดูตัวนี้ เหมือนกันคุณภาพเหมือนกันรับประกันว่ามันเหมือนกันนะครับ เพียงแต่สวยกับไม่สวย นี่สวยผมขอ 4,500 เพราะว่า 4,500 เพราะว่าเฉพาะแท่นวางนี้ก็1,000 กว่าบาทแล้วนะครับแท่นวางของใหม่1,000 กว่าบาทนะครับเป็นของ weller เลยนะครับนี่ ของใหม่ นะครับนี่ ก็ 4,500 สำหรับคนที่รักสวยรักงาม ส่วนตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงามนะครับ ก็เวลาเราเอาตั้งอย่างเงี้ยเราก็สวยนะครับไม่ได้ขี้เหร่เลย แต่เปรียบเทียบด้านหลังเนี่ย ดูข้างหลังว่าเป็นรอยอย่างเงี้ยคือ เป็นรอยให้สวยนะครับอันที่จริงอาจจะมีตัวหนังสือแล้วก็ลบไปแค่นี้เอง แต่ทีนี้หลังสวย ครับอย่างเงี้ยแค่นี้เองจริงๆเลยมาดูการทำงาน ขอตั้งไว้ที่300เท่ากันนะ เอาที่300เท่ากัน300เท่ากันหมดนี่300 300นะครับ มาดูนะครับตัวเนี้ย ข้อดีเขาตรงที่ว่า พอ300เนี่ย เราจะเอาเท่าไหร่มันปรับได้อย่างเงี้ยจริง ตรงเนี้ยเปลี่ยนค่าได้นะครับเปลี่ยนค่าได้อยู่เปลี่ยนค่าได้นะครับ มีโหมดล็อกฟังก์ชันอะไรลูกเล่นเยอะแยะหลายอย่าง แต่พวกนี้ก็คือรุ่นฮิตนะครับรุ่นฮิตเลยนะครับรุ่นฮิตเลย รุ่นฮิตเนี้ยรุ่นฮิต แบบนี้คิดไป3,300พอนะครับ3,300พอ อันนี้ผมขายตัวสวยก่อนนะ ขายตัวสวยก่อนดูนะครับตัวสวย ลด3,300ตัวสวยดู ถ้าหลังจากนั้น ไปที่ซื้อทีหลัง 3,300เหมือนกันคุณภาพความสวย ก็จะลดหลั่นลงมานะครับ ซึ่ง มันต่างกันตรงนี้เฉยๆแต่โดยรวมสวยหมดเลยนะครับสวยหมดเลย นะครับ ต่อไปนะครับ มาถึง ผู้ช่วยถือนะมาถึงตัวนี้นะดู ตัวนี้ผมชอบมากเลย ชอบที่ตรงราคาถูก ชอบที่ตรงที่ว่า มีของแถมเยอะ และทำความร้อนได้ดีนะครับทุกคนดูนะ ตัวนี้ ดูตั้งไว้สมมติตั้งให้300เหมือนกัน แป๊บเดียวถึงละ300ดูร้อยดูการวิ่งความร้อนไวมากไวไหม ไวนี่สุดยอดเลย แล้วก็ทำความร้อนได้เท่าไหร่ทำความร้อนได้450องศาเหมือนกันดูเมื่อกี้300วิ่งไปให้450ดูควันขึ้นดูควันขึ้น ดู ความร้อนเนี่ยรุนแรงมาก นะครับตัวนี้75วัตต์นะ75วัตต์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่72วัตต์72วัตต์ดูครับ นี่ จัดว่าเด็ดมากนะในราคาแค่1,200 บาท 1,200 บาท แล้วก็แถมอย่างเงี้ย ดูการแถม ความเจ๋ง นี่ ดู อ๋อ ไอตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกถ้ามันร้อนอยู่ เราอยากเปลี่ยนไฟให้เป็นไฟแหลม เปิดสวิตช์ร้อนอยู่ใช่ไหมจับยกนี้ จับนี้อ่ะ เสร็จแล้วเอาไฟแหลม นะครับไฟแหลมเข้ามาอุ้ยลืมไป <laughs> นี่มันจะร้อนถึงตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ค่อยร้อนละนี่ร้อนเฉพาะช่วงนี้ กดลงไป ใส่ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับใส่ง่ายๆอย่างนี้เลยดู ใส่ง่ายๆอย่างนี้เลยดูทำความร้อน450แป๊บเดียวดูควันขึ้นละ มันลอย นะครับลอยมาก นี่ ทำงานกับมือถือ อิเล็กทรอนิกส์ใหญ่ๆทำงานได้ผมเชื่อตัวนี้ ผมเชื่อตัวนี้อ่ะ อะไรเนี่ย สำหรับท่านใดนะครับที่เป็นสาวกของ weller ต้องบอกว่าเป็นสาวกของ weller นะ ก็ สำหรับ weller เนี่ยอย่างที่รู้กันว่าเป็นแบรนด์ดัง มีคนชื่นชอบแล้วก็ สนใจก็อยู่แล้วแบรนด์เขาดังอยู่แล้ว ถ้าใคร พบเอื้อมถึงชอบ weller ไม่เปิดใจรับตัวนี้ก็มาเอา weller ได้ในราคาที่บอกไป 5,500 4,500 3,300 นะ 3,300 เนี่ย แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าใครสนใจผมว่าตัวเนี้ยถูกคุ้มดี 1,200 บาท นะครับโอเค แล้วก็สายก็มีนะสายตัวนี้ของใหม่นะ สายมาพร้อมปลอกนะครับสายมาพร้อมปลอกอย่างนี้ ดูนะ สายมาพร้อมปลอกมาพร้อมคู่มือ นี่ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนี่ มาพร้อมคู่มือดูนี่รูปคู่มือเขา นี่สายนะ นี่น่าจะเป็นไฟล์นะครับ แล้วก็ที่ว่ามาพร้อมปลอกคือยังไงนะ ที่ว่ามาพร้อมปลอกคืออย่างนี้นี่มาพร้อมปลอกอย่างนี้ เนี่ยปลอก แล้วก็ถ้าใครต้องการเฉพาะปลอกเสียก็มีนะครับปลอกอย่างเดียวอันละ300นะปลอกอันละ300นะครับ แล้วก็ต่อไป ท่านใดนะครับ สนใจปลาย ของยูโรนะครับ ดู มีหลายรุ่นหลายแบบนะท่านใดสนใจก็บอกได้ ปลายพวกนี้นะครับเป็นปลายโมซึ่งให้ความร้อนที่สูงกว่านะ แบบเดียวเลย นะครับให้ความร้อนที่สูงกว่า งานปกติธรรมดา นะครับเป็นปลายที่ทำขึ้นเองนะ ให้ความร้อนที่สูงกว่า อย่างปกติเนี่ย ถ้าเราใช้ปลายเฮโรอาจจะต้อง 400 องศา 450 องศา ตัวนี้ใช้ความร้อนที่ 360 370 เท่ากับ การที่ เราใช้ความร้อนสูงๆเลย นะครับผมโอเค ก็มาดูอีกครั้งหนึ่ง ต้องขยับเข้ามานะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เดี๋ยวเขาอนุญาตเก็บสายก่อนนะเดี๋ยวจะลืม สายยูโรค่อนข้างแพงนะครับค่อนข้างแพงไม่รู้แพงอะไรเหมือนกัน ถ้าเกิดว่า สายเสียน่ะแพง ตัวนี้สายเสียก็ประมาณ250นะนี่ แต่คุณภาพดีผมขาย มา200-300ตัวแล้วไม่มีเคลมเลยจริงๆอาจจะมีลูกค้าบางคนมาซื้อสายเพิ่มเติมเนี้ยสายก็250นะครับประมาณนั้น ผมจำไม่ได้เรื่องราคา นี่มาดู เปิดความร้อน ให้ดูกันอีกครั้งมาดูว่าตัวไหนทำความร้อนได้ไวนะดูนะ อ่ะก็ห่างๆเลยก็ห่างๆเลยห่างๆเลยโอเค อีกนิดนึง โอเคดูนะ300เหมือนกันอ่ะ มาดูเลยว่าตัวไหนทำความร้อนได้ไวนี่ตัวนี้200 300กว่าแล้วอ่ะ นี่ดูนี่300กล้องอันนี้ยัง นี่300นะดูตัวนี้เก่ากว่าแต่ทำความร้อนได้ไวเหมือนกันนะเห็นไหม นี่ มันต่างกันนิดเดียว แต่พอความร้อนเราสูงแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ รับประกันทุกตัวทุกตัวมีรับประกันนะ แต่เอาตัวนี้คุ้มตรงที่มันมีไฟล์ให้เยอะมีไฟล์แถมเยอะ ตัวนี้ก็ผมแถมไฟล์ให้ สองอันนะครับ แถมไฟล์ให้สองอันนะ โอเคก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะได้ออกแล้วนะครับเดี๋ยวพูดกันโอเคขอบคุณทุกท่านที่สนใจขอบคุณครับ